น้องมื้อนี้เฮาได้หน่อไม้ไร่ค่ะหน่อไร่ งามๆอวบๆมา สิมาแกงค่ะ แซ่บๆมื้อนี้ คุณยายกำลังไปหายานางอยู่ เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนการแกงของเฮาด้วยค่ะ หน่อใหญ่อีหลีพี่น้องเอ้ยอวบๆเลยหน่อไม้ไร่ภูพานค่ะ อวบๆค่ะกินกับน้ำพริกกระแซบค่ะ กินกับหยังกระแซบเป็นผัก หวานหน่อไม้ช่วงนี้เยอะค่ะออกหลาย แล้วเบิ่งเฮาเตรียมขั้นตอนการแกงค่ะ ก็ครบแล้วค่ะอีตูอีแงะเฮ็ดค่ะมื้อนี้ น้ำยานางลงไปแล้วเคี้ยวๆยายเพิ่งปั้นแล้วเนี่ยอันนี้ก็หมักบวบหมักอื้อ
เบื่อแล้วเขาเดียวย่ำแล้ว
เขาเบื่อแล้วย่ำไส้ตาแล้วเว้า เสียดายบ่มีผักสะแงงนาพี่น้องเอ้ยมีอยู่ในตลาดค่ะ เดี๋ยวผ้าหมักบวบจังหน่อยก่อน
อันกดเลยเนี่ยเงินจักร้อยจักใดเงินสด
เดี๋ยวเบิ่ง ดูนี่ เอายาสดๆมาปั้นเอามันจังเขียวเลย ยานางอย่างคักเลย เก็บผักที่มันสุกยากลงก่อนค่ะ
ไปลูก
บวบแล้วก็เห็ด
เขาจ้าบ่มีลูก
มีนิดนึงได้นิดนึงค่ะ
เด้อ
เอาเลยเอาเมื่อเลยตอนเที่ยงนะ
ไม่หุงวะ
บ่
บริหุงใหม่มันเหลือ
ทำไม
สิได้
ใส่ผักที่มันสุกยากก่อนพี่น้องมึงดูสีสันมันเป็นตะแซ่บแต่เด้อมื้อนี้
เป็นตาสร้างเนาะบัดบ่หุงเขา เอาบ่วงมาดู
เมื่อยหง กะขี้ค้านน้ำอีกนะ
หุงคุณยายสิขึ้นไปแกงใส่หม้อ
บ่มีคู่มือตื่นมา
เตาแก๊สพุ่นละทั้งทึงคือสิถ่ายผ่านเตาแก๊ส
ได้อยู่น้อยเออพอดีเมิดพอดีเอาไปเติม
อ๋อโอเคค่ะ เดี๋ยวรอขั้นตอนการปรุงบัดเนี่ย แกงหน่อไม้ของเฮาแซ่บๆคนเบิ่งอันไหนยายเอ้ย คนให้ดูหน่อย
เอาน้ำมันเพิ่มอีกนะ
มึงดูค่ะพี่น้อง หน่อไม้อ่อนคักขนาดค่ะ เอากระเบือลงน้ำบัดเนี่ย ขั้นตอนสำคัญ กระเบือต้องข้นๆปลาแดกต้องตุ้งๆต้องเหม็นๆแกงหน่อไม้มันจังแซ่บ
อันนั้นกองใส่เอามันต้องใส่น้ำนะ
จะไม่ได้ใส่ปลาเค็งตอน ข้นๆค่ะ
มาโป๊มา ไปเล่นกับบักเสลอบ้า
ยายกำลังคนอยู่ เทลงแล้วพี่น้องเทลงแล้วเทแล้วก็คนละมัน
เอ้ย
เกือบ 7,000
ดูนะคะ
ก็ยังว่าคนหลายกว่านี้แฮง
ติด
เดือดแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้คุณยายเพิ่งกระกองปลาแดกใส่ละเพิ่งดูเนี่ยเขียวอมลืม จะไม่เจ้าโกรธเนาะ
เดี๋ยว
โกรธกับปุกปลาแดก ปลาแดกอันนี้แต่หึงๆบ่ได้พี่น้องเอ้ย ใส่ปานนี้แหละค่ะที่หลักๆเครื่องปรุงแกงหน่อไม้สิมีหยังมีปลาแดกค่ะ ผงนัว เกลือน้ำปลานี่แหละค่ะ พื้นๆบ้านๆเฮานี่แหละค่ะแล้วแต่บางคนค่ะบางคนเขาก็จะใส่ปลาแดกขวดถ้าเขาอยู่แบบมันไม่มีแต่ปลาแดกแบบนี้ แต่น้องน้อยนี่บอกเลยว่าบ่สู้ปลาแดกตูได้ค่ะ อันนี้เฮ็ดเองปลาแดกอันนี้จำได้เลยปลานิลตั้งแต่น้ำท่วม 7-8 ปีที่แล้วพุ่นละค่ะ โอ้กลิ่นหอมคละคลุ้งขนาดค่ะ เอามาเบิ่ง มาดูค่ะบ่แซ่บบ่ทนเด้อมัน แกงหน่อไร่ของเรานะคะเดี๋ยวข้ามาอื้อซุปจักหน่อยค่ะสิเอาเลย กลิ่นคละคลุ้งเลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ สิใส่อีตู่อีแงะลงไปแล้วค่ะพี่น้อง โอ้เดือดขนาด อ้าว ใส่อีตู่อีแงะลงไปแล้วเด้อค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็จะคนแล้วค่ะ ปิดไฟก็พอเลยได้เนี่ย เดี๋ยวปิดไฟก่อน
วานคนก็เยอะ
คนมันมาได้มาแซบนำกันพี่น้องเอ้ยนี่แหละ อ่ะแนวแซบ แกงหน่อไม้ไร่ของเราค่ะ แซ่บๆมึงหน่อไม้ดูพี่น้องหน่อใหญ่ๆนี่ จักผ้าครึ่งผ้าครึ่งเลยค่ะ มึงดูเนี่ย ยั่วๆเลยค่ะ มาเด้อจ้ามาแซ่บๆด้วยกันจ้า แซ่บๆค่ะ มาเด้อพี่น้องเด้อมาแซ่บนำกันจ้า